สวัสดีค่ะ ทราบไหมคะว่าวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนคืออะไร วัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนคือการมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคม และมีความตระหนักถึงความปลอดภัยทางถนนนั่นเองค่ะ ด้วยการขับขี่อย่างมีสติ มีวินัยและมีน้ำใจนะคะ การขับขี่อย่างมีสติก็คือ เมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับ และโทรศัพท์ไม่ขับนะคะ ส่วนการขับขี่มีวินัยเช่น ไม่ซิ่ง ไม่ย้อนศร และไม่ฝ่าไฟแดงค่ะ และการขับขี่มีน้ำใจเช่น การหยุดรถให้คนข้ามถนน และการมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนในสังคมช่วยกันเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน อุบัติเหตุทางถนนในประเทศไทยก็จะลดลงนะคะ สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด